คุณลุงเห็นเจอศพน้องตอนกี่โมงอะคะ
สองโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งครับ
แปดโมงแปดโมง นะคะ แล้วก็ไปเห็นได้ยังไงอะคะ
ก็ขี่รถเครื่องมานำมามาดูนำนาแค่นั้นแหละ นี่ว่าแล้วก็มองอยู่ประจำช่วงนี้นะ ที่จังหวะมันมันขับไข่ขับค้าแล้วก็เลยถอย แล้วก็เลยถอยมาดูอีกทีมันอาจจะใช่
แล้วปกติมาดูบริเวณนี้บ่อยไหมคะ
ผมก็มาหมานาก็หมาบ่อยแหละทีนี้ว่าอาจจะมาสายนี้มั่งอีกสายนึงอะไรแบบนี้มันมีหลายสายที่หมานาเนี่ย นี่จังหวะวันนี้หมาขี่หมาสายนี้พอดี
แล้วเห็นครั้งแรกเลยเราคิดว่ายังไงบ้างคะคุณลุง
ก็คิดว่าก็คิดว่าน่าจะใช่กันนะเพราะว่าเสื้อดำหรือเมื่อวานนี่ดูดูในที่ภูมิกับเขาแจกชีตอ่ะ
เราเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก็เฉยๆนะครับนี่ว่าเออจะได้จบไป
แล้วเห็นแล้วยังไงต่อคุณลุงโทรไปแจ้งใครหรือเปล่า
หนึ่งก็หนึ่งแค่นั้นเอง หนึ่งก็หนึ่งแค่นั้นเองจบ
น้ำมาถึงเนี่ยเขื่อนเพชรนะประมาณสามทุ่มอ่ะ
สามทุ่มน้ำมาตรงนี้
อ่า พอนำมันสายนี้ยังไม่ปิดไง ตามหลักมันปิดสายนู้นสาย ไอ้เราเบนมาจันก็คือมันสายบ้านส่องบางกุลานะอันนั้นปันปัน
ก็คือทุกๆครั้งเนี่ยนะมันก็มีล้น
อ่าเขาเปิดนำไปไงใช่
แล้วแถวนี้มีคนขับรถผ่านบ่อยบ่อย
แบบ
ก็
ไหมคะ
เพ่นพ่านบ่อยไหมคะ
บ้านมีบ้านเขาเนี่ยเขาเขาก็มาดูหนากันอยู่เนี่ย
แสดงว่าเส้นนี้เนี่ยมีคนผ่านบ่อยอยู่
อ่านี่ว่าช่วง ช่วงที่ปิดน้ำเมื่อวานนะแต่วันซื้อเขาก็ปิดปิดเปิดเปิดอยู่ นี่ว่าเด็กมันคงจะอยู่ในท่อเนี่ย คงจะอยู่กันประมาณเนี้ย นี่ว่าท่อมันปิดมันเป็นฝาปิดไง พอน้ำมันดันก็ ออกออกมา พอเช้าเนี้ยตามหลักผมก็ต้องปิดสามโมงแล้วสามโมงไอ้ตรงไฟเอฟคิวเนี่ยนะ ไอ้ไฟหาดเนี่ยตรงเนี้ย วันนี้เลยนั่งพูดยังไงนั่งคุยกันอยู่เด็กๆนั่งคุยผมก็ได้ไปผมก็นั่งจีบข่าวอยู่ว่า ว่าเดี๋ยวประมาณสามโมงก็เจอ
แล้วเห็นแล้วเราตกใจไหมคะ
โอ้ยผมไม่ตกใจหรอกผมนั่งอยู่บ้านเย่ผม พนัก
แล้วพี่ได้ติดตามข่าวนี้ไหม
นายผมโทรตาม ผมก็ทำตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะตั้งแต่บ่ายวันที่หนึ่งไอ้ตั้งแต่เย็นนะนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เย็นวันที่หกวันที่หนึ่งก็เขาเขาแจ้งประมาณสองทุ่มอ่ะ แจ้งให้ปิดน้ำ